สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกันอีกแล้วกับช่อง Guy Hang out นะฮะ วันนี้ก็ออกหมายเช้าหน่อยนึง พอดีว่าวันนี้ช่วงบ่าย ช่วง พอ อาจจะเป็น วันนี้จะมีงานแหละ <laughs> ก็คือวันนี้จะมีงาน ก็จะใช้ช่วงเวลาช่วงเช้าๆนะฮะ แล้วก็ช่วงเวลาช่วงเย็นนะครับผมที่ผมจะออกหมายนะ เมื่อวานนี้แบบโดนแต่ไซส์สวยๆไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย คือเหยื่อที่มีเกือบทั้งหมดคือเกือบหมดกระป๋อง ตอนนี้เหลือแต่เหยื่อ spoon เหลือแต่เหยื่อ spoon ไว้เล่นก็เลย มาเล่นหมายเช้าดู หมายนี้ก็ สนุกดีครับ มาดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวไหม ผมคงอยู่ได้อีกประมาณสักราวๆชั่วโมงกว่าๆมั้งครับ ชั่วโมงกับ2ชั่วโมง ขออนุญาตถอดรองเท้าแล้วกัน เดินอย่างนี้สบายกว่า ให้ตีนสัมผัสธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนี่พูดดูดีไปอีก พักเดียวหอยตีหอยบาท <laughs> ดูนะดูนะฮะปลามันขึ้นโอเคนะครับที่เนี่ย แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมบางวันที่แบบเวลามีน้ามาเยี่ยม มันชอบไม่ขึ้น <laughs> มันจงใจหักหน้าใช่ไหม แต่พอมาคนเดียวนะพอเวลาผมมาหมายคนเดียวนะดูปลาวิ่ง <coughs> หมายนี้ก็น้ำกำลังลงครับ พันชาติน้ำกำลังจะลงละผมไม่แน่ใจว่าจะไปสิ้นสุดที่ เดือนไหนเมษามั้ง โอ้โห นะ มันไปไวจังวะ กระสูบใหญ่มันขึ้นมาบนนี้เลยเมื่อกี้นะ <laughs> วิ่งไหว ถึงกับวางคันเบ็ดกันเลย เห็นตัวเลยขึ้นมานอน ต้องเดินกลับใช่ไหมเนี่ย เช้าเช้าปลาแถวนี้ห้าวมากนะ สำคัญคือเหยื่อปลั๊กหมด <laughs> ตอนนี้เหยื่อปลั๊กผมหมดกระป๋องแล้ว รอเหยื่อมาส่งอยู่ เปอร์เซ็นต์กินปลั๊กที่นี่ดีมากเลยนะครับนะ ใครที่เป็นสายปลั๊กนี่โดนใจแน่นอนครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีไอ้ อะไรนะ มันไม่ค่อยมี สาหร่ายครับ ปลั๊กเล่นได้สบาย มันไม่ค่อยมีสาหร่าย ปลั๊กก็จะเล่นได้สบายหน่อยนึง เหลื่อมก็กินดีครับ ไม่ใช่ว่าเหลื่อมไม่กินนะ เหลื่อมนี่มันเป็นเหมือนอาหารทั่วไปที่กินได้ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกระสูบอะเนาะ แต่จริงๆกระสูบมันกินหมดแหละ <laughs> ผมว่านะ มันแล้วแต่ช่วงจังหวะ กับสีของเหยื่อกับสภาพน้ำอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมบางคนนี่เขาว่าเขาถูกโฉลกกับสีทองมากๆเลยนะ แต่พอผมใช้สีทองกระสูบก็ไม่ค่อยกิน แต่พอมาเรามาใช้เป็นสีเงินอ่ะกัด <laughs> กัดบานเลยเมื่อวานนี้ชะโดกัดด้วย เอาสักคันเอาสะดวงเบ็ดหักไปเลย บรรยากาศดีครับช่วงเช้าๆ ใช่อีกนิดนึงก็แดดน่าจะออก กระสูบที่นี่ก็แสบเอาเรื่องนะครับแรงดีแรงดีมาก ตัวเล็กยังดึงแบบ <laughs> ยังดึงคันงอเลย เหมือนจะมีหมามาค้นกระเป๋าของผมมานั่น เอ้ยเอ้ย เอ้ยไอ้ จะมีช็อตเด็ดให้หรือเปล่า stream กันยาวๆไปเลยแล้วค่อยตัดต่อทีเดียว พวกไอช่อนพวกชโดมันเข้าไปอยู่ใต้กองกอหญ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองใช้สีทองดูนะ โอ้โหนู่นตรงนู้นเห็นไหม ขึ้นละ <laughs> มันขึ้นเอาเรื่องอยู่ครับ ใครที่แบบว่าสายจอบหลอยอะจอบดูว่ามันขึ้นแล้วตีใส่ ผมว่าถูกใจพันชาติแน่นอนครับเพราะมันขึ้นอย่างนี้จริงๆนะแป๊บเดียวก็มุมนี้แป๊บเดียวก็มุมนี้อะไรอย่างเงี้ย บางทีขึ้นจนรำคาญนะ ขึ้นแล้วมันไม่กัดอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวผมจะลองใช้สีทองดู ใช้สีทองปีกแมงทับดู สีทอง 2.5 กรัม Let's go ดูนะ ดูนะทุกท่านนะ ดูกันนะ <laughs> สีทองนะ แต่สีมันสวยจริง อันนี้คือสีสวยเลย สีเขียว สีเขียวเขียวทองทอง เหมือนปีกแมงทับเลย โอ้ย เสีย หามเอ้ย เซียนไม่เซียนเป็นกันทุกคนหรอครับ <laughs> มันจะมีจังหวะของมัน <laughs> เซียนไม่เซียนเป็นกันทุกคนแหละ ไอ้ตีจุบเนี่ย นานาครับ นานาผมมีคำถาม นานา รู้สึกเหมือนผมไหม เวลาเหยื่อขาดเนี่ย ถ้ามันขาดเพราะว่ามันติดต่อใต้น้ำหรืออะไรสักอย่าง หรือเราตีพลาดแล้วขาดไป เราจะรู้สึกเสียดายเหยื่อมาก แต่ถ้าเกิดตัวไหน ที่เราคิดว่า มันขาดเพราะว่าปลากัด เราจะไม่รู้สึกว่าเสียดายมัน เรารู้สึกว่าเหยื่อของเราได้ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว <laughs> สมศักดิ์ศรี แล้วเราก็จะซื้อเหยื่อตัวนั้นมาเพิ่ม ผมว่าเป็นกันหลายคนอยู่นะ แต่อย่างผมเองอะเวลาเหยื่อที่ขาดไปเพราะว่ามันติดตอหรือว่ามันติดอะไรสักอย่างแล้วเราไม่สามารถปลดออกได้ ไม่ว่าจะราคาถูกราคาแพงนะถ้าว่ามันขาดไปเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายมากๆเลย แบบ เสียดายมันยังไม่ได้ทำงานเลยอะไรเงี้ย ปลายังไม่ได้กัดเลยอย่างเงี้ยโดนไปปิวไปซะแล้ว แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่แบบ ปลาตัวเล็กตัวใหญ่ก็ช่างพอถ้าเกิดมันกัดมันดึงเข้าตอหรือว่าอะไร ถ้ามันกัด ผมว่าปลาตัวนั้นมัน สุดยอดเลยมันเป็นวีรบุรุษเลย ผมว่าสีเงินแหละ ผมว่าสีทองมันไม่มีเปอร์เซ็นต์ยังไงไม่รู้ที่บ้านผมนะ เอาเป็นว่าวันนี้ ผมพาน้าๆเดินเที่ยวบรรยากาศรับชมบรรยากาศแล้วกัน มันจะต้องมีสักคลิปอะเนาะที่แบบว่าได้ตัวนะ หูหู ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นอะไรไหม เมื่อกี้เนี่ย ทุกคนเห็นอะไรไหม โอ้ my god มันตามอ่ะมันตามอ่ะทุกคนมันตาม แต่มันจะสวบไหมแค่นั้นแหละ น่ะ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 ทุกคน ทุกคนทุกคนเห็นใช่ไหม ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม ประเด็นคือมันไล่อ่ะทุกคน เอ้า มาขึ้นให้กูดีใจแล้วก็ ทิ้งกูไปอย่างเงี้ยเลยเหรอ ว่าได้เด้ โหไล่สองทีเลยนะทุกคนแต่ไม่กัด สงสัยเหยื่อไม่โดนใจ มา ไหนๆก็ไหนๆละ เทสเพอร์มิฮาวไปในตัวเลยแล้วกัน แต่ถ้าหมายเนี้ยมันไม่น่าเล่นเหยื่อปลาเท่าไหร่ไง หมายนี้มันจะมีพวก กิ่งไม้กิ่งไอเนี้ยกิ่งเยอะกิ่งต้นไอเนี้ยเยอะ อันนี้ก็ 2.5 กรัม มันไปใส่วะ ตรงยาน หากเราได้เจอกัน อันนี้ถือว่าผมมาเช็คหมายรอผู้มาเยือนเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าหมายส่วนใหญ่มันจะเป็นหมายที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะ ติดกับผู้คนหากินนะครับซะส่วนใหญ่ อย่างสมมุติฝั่งทางนู้นอ่ะ ก็จะมีคนหากินเยอะกว่าฝั่งทางนี้อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าเรืออะไรเงี้ยฝั่งนี้จะเป็นดงละเริ่มจะเป็นดงละอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะเริ่มมาเสาะแซะเสาะแซะหาทางลงไว้รออะไรเงี้ย หากเราได้เจอ กันอีกสักวัน หมายมันไม่มีสิ้นสุดนะครับเนี่ย แต่ว่า ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นสายเดินอะแบบว่าเวลาเดินก็คือเดินยาวได้ แต่ถ้าเกิด สายย้ายหมายอะไรเงี้ย ก็ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับเพราะว่า โอ้โหนี่ไง กัดไหมล่ะ สัก4 กรัมนะครับกำลังดีเหยื่อที่เนี่ย 2.5 เล็กไป เมื่อวานผมก็มาขาดอยู่ท่านี้แหละ ขึ้นเป็นฟองฟัดใช่ ช่วงนี้พอน้ำมันเริ่มลงใช่ไหมครับ พวกปลาหัวแข็งอ่ะ ใครเป็นสายแห่นะฮะ ผมว่า ได้ทำปลาเค็มบานเลย เพราะว่าปลาตอนนี้ปลาหัวแข็งมันกำลังขึ้น วันนี้ผมมากินชายฝั่งเฉยๆนะครับ เพราะปกติเวลาผมมาเล่นนะผมจะลงน้ำนิดนึง แบบว่าระยะวางผลกับปลาตัวโตๆหน่อย อะไรอย่างนี้นะฮะ หมายนี้ก็เป็นหมายอีกหมายหนึ่งที่สวยงามนะฮะ หมายสวยเลยตรงนี้ แต่ได้ตัวไม่ได้ตัวไม่รู้ อย่าปลักผมหมดตอนนี้ <laughs> ผมมาแก้เสี้ยนตัวเองเฉยๆ มาเอาขาจุ่มน้ำเฉยๆ นู่นนานาดูเห็นไหม นานาดูเห็นตัวปลายุบยับยุบยับยุบยับไหม นู่นน่ะนู่นน่ะ ปลาทั้งนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะตีไปให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะตีเข้าไปให้ดู ตัวนี้ฝูงปลาแบบนี้เยอะมากเลย ดูนะ ยับยับยับ แล้วมันก็ย้ายใช่ไหม <laughs> พอผมตีปุ๊บมันก็ย้ายเลยทันที แน่นปัก หุ้ย มันเยอะแท้ละปลาหัวแข็งเนี่ย เยอะจริงนะเนี่ย ไม่ใช่เยอะธรรมดา เยอะเยอะเลย ตะคัดเนาะ ถ้าใครเป็นสายตะคัดก็คงชอบ แต่ผมไม่ค่อยชอบ <laughs> ผมว่ามันลัดทางลัดเกิน แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นวิธีการหากินของใครของมันนะ ผมไม่เคยว่านะครับ ผมเคารพ กฎเกณฑ์คำว่าหากินของชาวบ้านเขาอยู่นะ แต่แค่บางทีผมเห็นแก๊งช็อตอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าใครอีกแหละ แต่แค่ผมแค่รู้สึกไม่ค่อยดีเวลาเห็นปลาโดนช็อต เห็นการ <laughs> คือมันก็ทารุณหมดแหละ ตกปลานี่ก็เจ็บปาก อ่ะ เข้าใจ แต่ว่า โดนช็อตอ่ะ มันไม่เหลือปลาให้เราตกเลยไง ผมก็แค่รู้สึกไม่โอเคกับมันแค่นั้น เอาละเดี๋ยวถ้าเกิดสุดหมายนี้เมื่อไหร่ผมก็คงต้องขอตัวจบคลิปไว้ก่อนแต่ว่าอันนี้คือผมยังลงเหมือนเดิมนะครับ สาบานเลยว่าผมจะลง <laughs> เพราะว่า ผมเหมือนผมมาเช็คหมายไว้ให้ ก็หมายดีครับหมายดีหมายนี้เป็นหมายดีหมายหนึ่งมีปลาขึ้น มีปลาตัวใหญ่ให้เห็นมีปลา กัดเพียงแต่ว่าเหยื่อผมมันยังไม่พร้อมแค่นั้นเอง ไม่แน่ใจบางคนที่แบบว่าเขาเป็นสายสปูนเลยเขาก็อาจจะแบบว่ามันเป็นข้ออ้าง <laughs> มันเป็นเพียงข้ออ้างแต่คือผมถนัดปักไงผมถนัดปักมาโดยตลอดใช่ไหม แล้วก็เวลาที่ผมหาปลา ผมก็ได